เชิญเลยครับ คะแนนที่ได้คะแนนรวม หกจุดแปดสาม ได้ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับในรุ่น สิบถึงสิบเอ็ด ปี ครับ คู่ผสมสายเขียว มีทีมเดียวครับ
สนามซีแคทคู่เจ็ดสิบเลยครับเจ็ดสิบยกมือหน่อยครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนั่งรอเลยครับเจ็ดสิบสองครับ เจ็ดสิบสองสนามซีแคท เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบมาลงก่อนครับลงรอก่อนครับ เจ็ดสิบครับ เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปดแปดสิบครับมาที่สนามจีกู๊ดนะครับนักกีฬาสนามซีแคทครับ เจ็ดสิบสองอ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดแปดสิบครับผู้ที่เจ็ดสิบลงสนามครับ ลงมารอกรรมการนะครับลงสนามเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ เจ็ดสิบ เอา ไอ ดี การ์ดมาวางเลยนะครับ เจ็ดสิบสองครับยกมือครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองครับ เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่ครับเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปดแปดสิบครับ
คะแนนที่ได้คะแนนรวมในประเภท อายุ สิบถึงสิบเอ็ด ปีชายหญิงสายเขียวคู่ผสม หกจุดห้าเจ็ด นะครับ ต่อไปครับคู่ต่อไปครับมีไหมครับ คู่ผสมอายุไม่เกินเจ็ดปีสายฟ้ามาไหมครับ อ่าต่อไปเอามามามา
สนาม ซี แคท ครับ คู่ที่เป็นเลขคู่ตั้งแต่เจ็ดสิบขึ้นไปนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสิบ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด เก้าสิบมาแข่งสนามจีกู๊ดครับ ประกาศแล้วนะครับสนาม ซี แคท คู่ที่เจ็ดสิบให้เป็นเลขคู่นะครับตั้งแต่เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสิบแปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด เก้าสิบ สนาม ซี แคท ย้ายมาทำการแข่งขันนะครับสนาม จีกู๊ดนะครับ ตอนนี้เจ็ดสิบนะครับกรรมการพักห้านาทีนะครับสักครู่นะครับ
ในรุ่นคู่ผสมนะครับในรุ่นสิบถึงสิบเอ็ดปีชายหญิงนะครับสายฟ้าครับมีคู่เดียวเชิญ
มันใหญ่งั้นนะมันดูมันใหญ่เลยมันจะน่ารู้กันนะ
สิบถึงสิบเอ็ดปีหญิงสายฟ้าผสมคะแนนรวม หกจุดเจ็ดสาม ที่หนึ่ง ต่อไปครับ รุ่นเจ็ดปีนะครับผสมสายฟ้านะครับมีทีมเดียว เชิญครับ เชิญ โอเคครับ
ใครอะตรงนั้นนะที่ลีโอออกไปเมื่อกี้เนี่ย ชนะปะ เตะดีปะ
ตอนนี้เราเปิดสนาม C Cat สองสนามนะครับ เราเปิด C Cat สองสนามนะครับ เลขคู่จะแข่งจะแข่งนะครับ ที่สนาม G Good นะครับ
ไปรับรางวัลเลยชิงชาละวันได้คะแนนรวม ห้าจุดเก้าสาม ได้ที่หนึ่ง